และนี่คือราชินีพืชท่านผู้ชม นี่เลย ผมต้องบอกเลยว่าเจ้าราชินีพืชเนี่ยโหดมากท่านผู้ชม คือเราเนี่ยไม่ต้องรวมเลยนะ เราสามารถหยิบน้องเนี่ยออกมาใช้ได้เลยท่านผู้ชม ก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่หกร้อยนะฮะ ตัวนี้ คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาใช้เจ้าราชินีพืชให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโหดมาก คือเป็น <laughs> เป็นตัวที่โคตรโหดเลยท่านผู้ชม เป็นตัวหนึ่งเลยนะฮะ ที่แบบโหผมยอมรับเลยว่าน้องเนี่ยโหดจริงๆนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มที่ด่านธรรมดาก่อนท่านผู้ชม Let's go เลย เอาเป็นปกตินะ อืม อันนี้มาแล้วก็เอาเจ้าราชินีพืชมาอย่างเดียวพอท่านผู้ชม คือแค่เจ้าราชินีพืชตัวเดียวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะฮะ คือโหดมากมา เอาแค่โล่มาก่อน อ่ะเจ้าโล่ อันนี้ผมเร่ง speed ขั้นสุดนะท่านผู้ชมแบบว่าเร็วที่สุดเลยนะฮะ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะ อืม คือราคาเนี่ยอยู่ที่หกร้อยท่านผู้ชม อ่ะ พอเราลงเจ้าน้อง อืม ราชินีเห็นไหม คือมันยิงแบบ อืม ทานตะวันติดตามมาท่านผู้ชม ของจริงมาก โอเค เออ ผมลืมเอาตัวก๊อปปี้มา เพราะว่าจะได้ก๊อปปี้น้องมาเพิ่มเป็นสองตัวนั่นเองท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม มา อันนี้ใส่ไปก่อน คือแค่ตัวเดียวเนี่ยน้องก็เก็บเรียบ <laughs> คือจะวางน้องไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะ น้องแบบมาดูดิ คือปล่อยแบบว่าทานตะวันออกมาแล้วก็ติดตามด้วยท่านผู้ชม คือโหดมาก โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเนี่ยเอาต้นทานตะวันไว้สักหน่อย เพราะว่าเจ้าโลทานตะวันเนี่ยมัน เอ้ย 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 โอ้โห เกือบ เกือบ โอ้โห น้องเก็บหมดท่านผู้ชม น้อง <laughs> น้องให้หมดนะฮะ น้องโหดจริงๆ ดูดิ คือโหดมากท่านผู้ชม มา อันนี้มาแล้ว อืม ปึ๊บ อื้อหือ โลยังใช้ไม่ได้ มาฮะ ผ่านแล้วด่านที่หนึ่ง ไปกันต่อครับผม เข้าสู่ด่านที่สอง ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะให้เรา เราเนี่ยเลือกตัวใหม่นั่นเองท่านผู้ชม คือในรอบนี้เนี่ยผมจะเอาตัว Copy ไปด้วยนะฮะ ซึ่งมาเลย เจ้าตัว Copy รอบนี้แหละผมบอกได้เลยว่าเรานั้นจะต้อง <laughs> มีเจ้าน้องราชินีเนี่ยเยอะขึ้นนะฮะ ซึ่งเข้ามาเลย คือผมเร่ง speed ขั้นสุดนะท่านผู้ชม มันจะได้เร็วหน่อย เพราะว่าด่านแรกๆเนี่ยมันจะง่ายนะฮะ และตอนนี้เนี่ยผมสามารถลงน้องได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวท่านผู้ชม แค่สามตัวดูดิ ขนาดตัวหน้ากากเพชรยังสบายๆอ่ะท่านผู้ชม ดู <laughs> ชิลมาก คือน้องนี่แบบว่าให้หมดทุกตัวนะฮะ คือชิลจริงๆ อืม โห คือผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเนี่ย ปล่อยไปเลยฮะ คือจริงๆลงน้องแค่ตัวเดียวเนี่ยน้องก็เก็บได้หมดเลยนะ ผมคิดว่านะดูดิ โอ้โห กระจายกันไปหมดเลย แบบว่าติดตามท่านผู้ชม ทานตะวันติดตาม อันนี้เข้าสู่เวฟที่หนึ่ง เวฟที่สองแล้วเหรอ โอ้ไวมากท่านผู้ชม จบแล้วเหรอ เร็วมากนะฮะ มาท่านผู้ชมและในรอบนี้เนี่ยผมมาในด่านที่ยากขึ้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามีเจ้าตัวยักษ์ตัวนี้ด้วย ตัวยักษ์ดำนะ ผมไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยลองเหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชม เอาอันนี้มา เอาเจ้า อืม อ่ะ ก๊อปปี้มาด้วย ลองดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าท่านผู้ชม คือเอาไปแค่นี้เอาระเบิดมา เอาระเบิดมาเผื่อสักหน่อย ระแวงเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ มีเจ้ายักษ์ใหญ่ เดี๋ยวปล่อยซอมบี้มาไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อืม ใจเย็นๆนะพี่ พี่ช่วยใจเย็นๆกับผมก่อนนะพี่ อืม ซอมบี้ครับ กิน กินเร็วๆฮะ อ่ะ วางโล่ไปเพิ่มก่อนท่านผู้ชม อ่ะ ระเบิดไป ไม่นะ เอา อันนี้มันเป็นด่านเจอกับบอสเหรอ ตอนนี้เนี่ยผมวางเจ้าทานตะวันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชม อ๋อ ระเบิดเนี่ยเราไม่ต้อง เอ้ย เอ้ย อุ้ย ดีนะ ยังหลบได้ท่านผู้ชม ราชินีพืช มา คือไหวไหม เอ้ย ไหวอยู่นะ ผมคิดว่าราชินีพืชเนี่ยไหวนะฮะ อืม คือต้องวางโล่ไว้กันด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราลำบากแน่ท่านผู้ชม อ่ะ ก๊อปปี้มา ก๊อปปี้ราชินีพืชมาเพิ่มมา โอเค ตอนนี้เนี่ยคิดว่า เอ้ย อย่านะ เออ คือ <laughs> ต้องรีบท่านผู้ชม ไม่งั้นไม่ทันแน่ อ่ะ วางโล่ไว้กันเจ้าราชินีพืช สูญเสียราชินีพืชไปด้วย อื้อหือ สบายมากท่านผู้ชม คือก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เคลียร์ได้ไหม โอ้ เคลียร์ไม่ได้นะฮะ ต้องหลบอย่างเดียว โอเค ดีมาก ถ้าเกิดวางราชินีพืชไว้บนเนี่ย มัน มัน มันน่าจะหายนะ เฮ้ย ตัวกระโดด ตัวกระโดดยังหลบหลีกได้ท่านผู้ชม อ่ะ วางไว้อย่างงี้ อุ้ย อุ้ย สวยแล้ว อันนี้หลบไป อันนี้ อันนี้ ไม่นะ <laughs> หลบก่อน หลบไว้ อ่ะ อันตะวันหลบมา ให้ทางพี่เขาหน่อย <laughs> โอเค พี่เขาไปละ เราหลบได้ท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านได้ วางแค่นี่พอ โอเค อันนี้หลบมาฮะ หลบมา หลบไป สวยมากฮะ คือตัวเจ้าตัวสีดำยังไม่มานะตอนนี้ โอเค เจ้ารถมา คือบอส นายใจเย็นๆนะบอส ผมต้องรีบวางเพิ่มฮะ อืม วางเพิ่มไปเยอะๆเลย อุ๊ย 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 <laughs> คือ อุ๊ย โอ้โห หายวูบไปกับตาท่านผู้ชม ปารถมา ไม่ได้การแล้ว รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ตอนนี้ อืม ยังได้อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยยังมี อืม ตัวอื่นเนี่ยเพิ่มช่วยอยู่ฮะ อย่านะ เจ้าบอส เจ้าบอส อืม เจ้าบอสมันปล่อยไอ้นั่นออกมาท่านผู้ชม อุ๊ย ปารถ <laughs> น่ากลัวมาก บอสปารถ คือด่านนี้เนี่ยเพิ่งรู้นะว่าเป็นด่านบอสท่านผู้ชม และตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ wave ที่สองแล้วท่านผู้ชม ตัวของผมเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วนะฮะ เหลือแบบเหลือน้อยมาก อุ๊ย เดี๋ยวนะ <laughs> ชนะแล้วเหรอ คือเข้า wave ที่สองเรายังไม่ทันได้เจอตัวตัวยักษ์ดำเลยท่านผู้ชม และนี่คือด่านเจ้ายักษ์ดำอีกหนึ่งด่านนะฮะ ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าท่านผู้ชม คือไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย ว่าจะไหวไหม แต่เดี๋ยวลองดูนะฮะ อาจจะไหวก็ได้นะ <laughs> ลองดูนะ เจ้าราชินี อืม วาง วางพืชไปก่อนฮะ อืม วางไป ด่วนครับผม รีบผลิตหน่อย รีบผลิตอีกแค่ร้อยเดียว อีกแค่ห้าสิบฮะ อีกแค่แค่ห้าสิบ เออ ไหวไหม โห เหมือนจะตีไม่เข้าเลยท่านผู้ชม เออ ยังเคลียร์ได้ เออ โอ้โห ไม่เข้าเลย <laughs> <laughs> คือมันโหดมาก คือเราเนี่ยตีไม่เข้าเลยนะฮะด่านนี้ท่านผู้ชมและด่านนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะฮะสำหรับของน้องราชินีนั่นเองท่านผู้ชมมาเราจะมาเลือกใช้น้องราชินีกันแล้วก็เอาโล่มาเอาทานตะวันมาด้วยแล้วก็ด่านนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีหมอกนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาตะเกียงมาด้วยอืมเอามาใส่เผื่อไว้จริงๆมาแค่ดูผลงานของน้องเฉยๆแหละอืมวางตะเกียงไปท่านผู้ชมคือด้านบนวางแหละเหลือด้านล่างซึ่งวางด้านล่างไปด้วยตอนนี้เนี่ยชัดแจ๋วท่านผู้ชมโหน่าจะสบายนะอืมวางอันนี้ไปด้วยคือวางเจ้าน้องอันนี้ไปอีกอืมวางตะเกียงเพิ่มฮะตะเกียงนี่สำคัญมากดูดิดูน้องเคลียร์ดิท่านผู้ชมเห็นไหมคือมันแบบว่า <laughs> มันเร็วมากอันนี้เป็นด่านของน้องนะเนี่ยคือมีอีกตัวนึงด้วยนะเป็นเหมือนเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ตัวอะไรแปลกๆเหมือนกันอ่ะเฮ้ยมุดดินมาคือมันเร็วมากท่านผู้ชมทุกอย่างมีแค่สอง wave เองนะอันนี้อ่ะเคลียร์ตรงนี้ไปด้วยเฮ้ยเร็วมากคือเคลียร์เร็วมากท่านผู้ชมส่วนไอ้ตัวไอ้นี่มันก็ทำ damage ด้วยหรอตัวดอกไม้แปลกๆที่มาใหม่ท่านผู้ชมคือทำ damage เหมือนกันนะฮะเห็นผมเห็นมันปล่อยอะไรกังหันอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเร็วมากกังหันม่วงๆอะ <laughs> เนี่ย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 เห็นไหมกังหันม่วงๆอ่ะไอ้ตัวดอกไม้สีม่วงๆเป็นคนปล่อยท่านผู้ชมคือทุกอย่างมันเร็วมากนะฮะเดี๋ยวลอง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 ปรับ slow ให้ให้แบบช้าลงหน่อยอันนี้มันจะช้าไปหน่อย normal อะประมาณนี้มันเป็นแบบมันติดตามหมดเลยอะท่านผู้ชมคือสองตัวนี้มันเป็น skill ติดตามใช่ไหมคือโหดมากโอเคมาวางเพิ่ม <laughs> ติดตามมันก็ต้องวางเพิ่มอะใส่ตะเกียงไปด้วยฮะจะได้มองชัดๆมาแล้วฮะ wave สุดท้ายโอ้ยตัวกระโดดเต็มเลยตัวกระโดดเกียร์โอ้โหตัวกระโดดโห <laughs> เกือบแพ้คือมันกระโดดมาระเบิดท่านผู้ชมแต่คือยังไม่แพ้ไงคือโอเคชนะแล้วฮะตอนนี้เรียบร้อยท่านผู้ชมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ